ครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตฟาโรแมสชำข้อนะครับ ก็ครบ 30 วันนะครับ ก็มีลักษณะ ใบนะครับ จำนวนใบนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 4 ใบด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ เป็นใบใหม่ที่เพิ่งจะคลี่ได้ประมาณ 2 วันนะครับ ของฟาโรแมสชำข้อนะครับ อันนี้เป็นใบที่ 3 นะครับ ใบที่ 3เขาก็ จะสูงขึ้นมานะครับ มีลักษณะที่สูงขึ้นมา จากตรง ข้อนะครับ แล้วก็มาแตกใบใหม่ที่จะต่อมาจากใบที่ 3 ก็จะ ต่ำกว่านะครับ แล้วก็คงจะยืดสูงขึ้นตามจำนวนวันนะครับ ของใบที่ 4 นะครับ เพราะว่าสังเกตว่าการเจริญเติบโตนะครับ ใบแรกเขาใบที่ 2 ก็จะสูงขึ้น ใบที่ 3 ใบที่ 4 ก็จะมีพัฒนาการที่สูงขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือฟาโรแมสชำข้อนะครับ ระยะเวลาอายุ 30 วันนะครับชำข้อตั้งแต่ มีตา มีเขี้ยวนะครับโผล่ให้เห็นนิดนิดนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่าจากภาชนะเพาะนะครับเป็นถาดนะครับทะลุ ชำด้วยสแฟกนัมมอสและก็เพอร์ไลท์นะครับที่ ชำในวัสดุถาดเพาะ 2 ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็ใส่น้ำชั้นที่ 2 เป็นวัสดุสแฟกนัมมอสและก็เพอร์ไลท์นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับพัฒนาการของฟาโรแมสชำข้ออายุ 30 วันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีดินปลูกที่ คลุกอยู่ด้านล่างนะครับ ดินทั่วไปที่เป็นดินร่วนแล้วก็ผสมกับ ขี้ค้างคาวขี้วัวนะครับขุยมะพร้าว เปลือกมะพร้าวสับนะครับอยู่ชั้นล่าง ชั้นบนก็จะเป็นพีทมอสนะครับประมาณ 20 เซนนะครับ ชั้นบนที่ผมใช้จะเป็นพีทมอส ผสมกับ เพอร์ไลท์นะครับ อันนี้คือชั้นบนนะครับ แล้วก็มีสแฟกนัมมอสผสมอยู่บ้างนะครับอันนี้เป็นชั้นบนที่ใช้ปลูกฟาโรแมส เล็กต้นนี้นะครับ ครับวันนี้มาอัปเดต ฟาโรแมส30 วันนะครับจำนวน 4 ใบนะครับ ก็จะติดตามดูพัฒนากันต่อไปนะครับครับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมนะครับ ก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบฟาโรแมสนะครับ ก็ขอให้ เลี้ยงได้ งอกงามเจริญเติบโตนะครับ ได้ชื่นชมนะครับ จนเห็นหน้ากากที่ชัดนะครับสำหรับหน้ากากฟาโรแมสนะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ